เรามีความเชื่อว่าทุกคนมีโอกาสที่จะสร้างธุรกิจบนแพลตฟอร์มของเราและสามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะ เราจึงสร้าง Biz Startup Platform พร้อมด้วยระบบและเครื่องมือออนไลน์ ผสมผสานเครื่องมือ AI และสินค้ามาตรฐานระดับสากล จุดกำเนิดของบริษัทยูนิคอร์นค่ะเรามีแรงบันดาลใจนะคะในการก่อตั้งบริษัทนะคะ ที่เราเนี่ยจะเป็นเครื่องมือในการสนับสนุนนะคะ ให้นักธุรกิจที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วย Biz Startup Platform นะคะ คือระบบและเครื่องมือที่เราออกแบบมา ให้ทุกคนได้เข้ามาเป็นเจ้าของกิจการร่วมกัน บริษัทยูนิคอร์นมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจ พัฒนาเปลี่ยนแปลงผู้คน ให้สามารถประสบความสำเร็จในเชิงของการมีความสุข ชีวิตมีความหมาย และประสบความสำเร็จระยะยาว ทำไมต้องเลือกบริษัทยูนิคอร์นนั่นหรอคะ จอยอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มามากกว่า 18 ปีแล้วนะคะ ใน 18 ปีนี้เราเป็นทั้งผู้บริโภค เราเป็นทั้งนักขาย เราเป็นทั้งนักขยาย และเราก็เป็นทั้ง leader เพราะฉะนั้นเนี่ยจอยมีความเข้าใจนะคะว่าวันนี้ผู้ที่เดินเข้าสู่ธุรกิจยูนิคอร์นเนี่ยมีความต้องการอะไรบ้าง ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน และเขาสามารถทำตลาดกับผลิตภัณฑ์นั้นๆได้ด้วย ผ่านช่องทางการทำการตลาดทุกๆช่องทางเลย และระบบและเครื่องมือที่จะพัฒนานะคะ ให้การทำการตลาดของเขาเนี่ยง่ายดายยิ่งขึ้น เรามี Unicorn Smart AI ที่ช่วยให้คุณทำงานนะคะ ง่ายดายเหมือนมีเลขาส่วนตัวตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ใน Biz Startup Platform ของเรานะคะ ประกอบไปด้วย 4P ด้วยกัน P แรก People แน่นอนนะคะ เราทำงานเกี่ยวข้องกับผู้คน เราจึงจำเป็นที่จะต้องมีระบบพัฒนาทั้งวิธีคิดและวิธีการในการที่จะสร้างให้เขาประสบความสำเร็จ ส่วน P ที่ 2 สำคัญมากๆ P ที่ 2 คือ Product บริษัทยูนิคอร์นของเรามี Product นะคะที่สามารถตอบโจทย์ทุกๆความต้องการของผู้บริโภค เรามี Product ที่มีนวัตกรรม ที่จะมาสนับสนุนให้คุณทำการตลาดกับ Product ของเราได้อย่างง่ายดายขึ้น P ที่ 3 แพลตฟอร์ม เรารวมทุกแพลตฟอร์ม และเราสามารถเข้าถึงทุกแพลตฟอร์ม ในการดำเนินธุรกิจได้ และในแพลตฟอร์มนั้นก็จะมี AI เป็นเลขาส่วนตัวที่ทำให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้นตลอด 24 ชั่วโมง ส่วน P สุดท้าย Passive นะคะ นั่นก็คือคุณสามารถมีรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่สามารถ Passive ในโปรแกรมของเราได้ เพราะเราเคยเป็นคุณมาก่อนค่ะ ทีมบริหารทุกคนมีประสบการณ์อยู่ในธุรกิจนี้และรู้ว่าอะไรคือ pain point ที่ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย ดังนั้นเราจึงมี Biz Startup Platform และมีเครื่องมือ AI และองค์ประกอบต่างๆ ทั้งหมดที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อจะสนับสนุนให้ทุกคนประสบความสำเร็จไปพร้อมๆ กันกับเราค่ะ ด้วยความตั้งใจ ด้วยความรู้ประสบการณ์และความสามารถ เรามั่นใจว่าเราสามารถนำพาบริษัทยูนิคอร์นให้เติบโตยั่งยืน และพร้อมที่จะจับมือเดินเคียงข้างทุกคน เพื่อความสำเร็จอย่างมั่นคงและยั่งยืนอย่างแน่นอนค่ะ